ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสายด่วนลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางสายด่วนลาวพัฒนางวดนี้ ห้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ และ ห้า แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ